ญี่ปุ่นทึ่ง เทพบิววิ่งร้อยเมตรเร็วกว่าสถิติญี่ปุ่น ชื่นชมของจริง ว่าที่ที่หนึ่งเอเชีย สวัสดีครับ ท่านกำลังเข้าสู่ Fung Comment ถ้าชอบคลิปของเราก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอขอบพระคุณทุกท่านล่วงหน้าครับ สื่อญี่ปุ่นตีข่าว บิวภูริพลบุญสอน นักวิ่งไทยวัย สิบเก้า ปี ทำเวลาสุดช็อกในการวิ่ง หนึ่งร้อย เมตร ใช้เวลา เก้าจุดเก้าสี่ วินาทีในการแข่งขันซีเกม สองพันยี่สิบห้า ที่ประเทศไทย โดยสถิติของบิวภูริพลทำลายสถิตินักวิ่งญี่ปุ่นที่เคยทำได้ต่ำกว่า สิบ วินาทีทั้งหมด โดยเวลาที่ดีที่สุดของญี่ปุ่นเป็นของเรียวตะยามากาตะ โดยใช้เวลาในการวิ่ง เก้าจุดเก้าห้า วินาที โดยชาวเน็ตญี่ปุ่นทึ่งและให้ความเห็นว่าเทพบิวเป็นสัตว์ประหลาดชัดๆ สถิตินี้สุดยอดเกินไปแล้ว และสถิติที่ทำได้ เก้าจุดเก้าสี่ วินาทีนี้ทำได้ตอนอายุแค่ สิบเก้า ปีเท่านั้น สื่อให้เห็นว่านี่เป็นนักกีฬาเยาวชนที่มีอนาคตไกล ในโลกนี้มีคนที่วิ่ง หนึ่งร้อย เมตรต่ำกว่า สิบ วินาทีประมาณ สองร้อย คนนะครับ จากจำนวนมนุษย์บนโลก แปดพันสองร้อย ล้านคน หรือคิดได้ประมาณ หนึ่งในสี่สิบเอ็ด ล้านคนที่จะวิ่ง หนึ่งร้อย เมตรต่ำกว่า สิบ วินาที แต่ถ้าคิดเฉพาะอาเซียนที่มีประชากรประมาณ เจ็ดร้อย ล้านคน บิวภูริพลเป็นคนแรกในอาเซียน และเป็นคนแรกใน เจ็ดร้อย ล้านที่ทำได้ หรือเรียกได้ว่าเป็นอันดับหนึ่งใน เจ็ดร้อย ล้าน และถ้าเทียบในระดับเอเชีย ซึ่งมีประชากรทั้งหมดประมาณ สี่พันแปดร้อย ล้านคน โดยอันดับที่หนึ่งเป็นของซูปิงเทียนจากจีน เก้าจุดแปดสาม วินาที อันดับที่สองเป็นเฟมี่โอกูโนเดะจากกาตาร์ เก้าจุดเก้าหนึ่ง วินาที ซึ่งจริงๆแล้วเฟมี่เป็นคนไนจีเรีย ซึ่งโอนสัญชาติมาวิ่งให้กาตาร์ ดังนั้นอาจพูดได้ว่าบิวภูริพลเป็นคนที่วิ่ง หนึ่งร้อย เมตรได้เร็วที่สุดเป็นอันดับสองของคนเอเชียแท้ๆ เราไปฟังความคิดเห็นของชาวญี่ปุ่นกันครับ ว่าคิดเห็นกันอย่างไร กับสถิติการวิ่ง ร้อย เมตรด้วยเวลา เก้าจุดเก้าสี่ วินาทีของบิวภูริพล โดยความคิดเห็นแรกได้กล่าวว่า เมื่อดูผลงานในรายการอื่นของภูริพล นี่ไม่ใช่สถิติที่ฟลุกทำได้ เขาเป็นดาวรุ่งที่น่าติดตามจริงๆ ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า ตอนแรกแปลกใจที่ทำได้ในฤดูหนาว แต่ประเทศไทยอุณหภูมิเกิน สามสิบ องศาแทบทั้งปี จะทำตอนไหนก็ไม่แปลกอยู่ดี ถึงอย่างนั้นก็ยังสุดยอด ความคิดเห็นต่อไปกล่าวว่า ดูจากเวลาวิ่ง สองร้อย เมตรแล้ว ผู้ชายคนนี้ของจริง หน้าร้อนปีหน้าเขาน่าจะทำลายสถิติได้อีก ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า ไม่ใช่แค่สถิติที่น่าทึ่ง แต่เขาเคยเข้ารอบรองในกีฬาโลกด้วย ทั้งที่อายุแค่ สิบเก้า ปี แม้จะเข้าแค่รอบรองชนะเลิศ แต่ผู้ชายคนนี้คือของจริง ความคิดเห็นท่านต่อมาได้กล่าวว่า ในกีฬาโลกที่โตเกียว ขณะที่คิริวกับโมริของญี่ปุ่นตกรอบคัดเลือก ภูริพลเป็นคนเดียวของนักกีฬาเอเชียที่ได้เข้ารอบรองชนะเลิศ ไม่คิดเลยว่าจะเห็นเวลาขนาดนี้ในเดือนธันวาคม มันน่าตกใจจริงๆ ความคิดเห็นต่อไปกล่าวว่า เห็นรูปร่างนักกีฬาไทยแล้วไม่แปลกใจกับศักยภาพทางร่างกาย เชื่อว่าอนาคตจะมีนักกีฬาไทยชั้นยอดออกมาอีก ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า นี่มันสุดยอดเลย ใช่คนที่เคยทำ สิบจุดหนึ่งเก้า ตอนอายุ สิบหก หรือเปล่า ญี่ปุ่นเองก็มีนักเรียนม ห้า ที่วิ่ง สิบจุดศูนย์ศูนย์ โผล่มาในปีนี้ วงการกีฬากำลังมีสายลมใหม่ๆพัดมา ความคิดเห็นท่านต่อมาได้กล่าวว่า เยี่ยมเลย ดูจากกล้ามแขนแล้วเป็นธรรมชาติและสะอาดมาก ร่างกายแบบนี้ไม่ได้ใช้สารกระตุ้นแน่นอน ต่างจากพวกจาเมกาที่ใช้แทบทุกคน แค่ยังไม่ถูกจับได้เท่านั้นเอง ความคิดเห็นต่อไปกล่าวว่า ถ้าสภาพแวดล้อมพร้อม ดูแล้วเขาน่าจะเร็วกว่าคนญี่ปุ่นขาดลอยเลยนะ ญี่ปุ่นเองก็ยอมแพ้ไม่ได้เหมือนกัน ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า โลกของการวิ่ง หนึ่งร้อย เมตร ในระดับ เก้า วินาทีมันเป็นยังไงกันนะ คนที่ทำได้จะเร็วขนาดไหน ความคิดเห็นท่านต่อมาได้กล่าวว่า เดิมทีไทยเป็นประเทศที่แข็งแกร่งด้านการวิ่งระยะสั้นอยู่แล้ว คนไทยมีสปริงและพลังระเบิดดีกว่าคนญี่ปุ่น ถ้าสภาพแวดล้อมพร้อม สถิติก็น่าจะพัฒนาได้อีก นักกีฬาญี่ปุ่นก่อนจะมุ่งสู่โลก ต้องสร้างความสามารถในการชนะเอเชียให้ได้ก่อน ความคิดเห็นต่อไปกล่าวว่า ในที่สุดผู้สืบทอดของซูปิงเทียนก็ปรากฏตัวออกมาแล้วสินะ เขานี่แหละสัตว์ประหลาดน้อย ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า เขาเร็วกว่ายามากาตะของเรา แถมไปถึงรอบรองชิงแชมป์โลกมาแล้ว ถ้าใครติดตามจะรู้ว่าเขาเก่งอยู่แล้ว เลยไม่ได้ตกใจขนาดนั้น ความคิดเห็นท่านต่อมาได้กล่าวว่า เอเชียตะวันออกเฉียงใต้มีคนหนุ่มสาวเยอะ เศรษฐกิจกำลังโต กีฬาจึงน่าจะแข็งแกร่งขึ้น ตรงกันข้ามกับญี่ปุ่น เข้าสู่สังคมสูงอายุ การเล่นกีฬาประเภทเดี่ยวอาจจะลำบากขึ้น ความคิดเห็นต่อไปกล่าวว่า นักกีฬาไทยดูเหมือนจะมีจิตใจที่แข็งแกร่ง ตกใจมากที่เขาอายุแค่ สิบเก้า ปีเท่านั้นเอง สุดยอดจริงๆ ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า ยอดเยี่ยมมาก เขายังเด็กอยู่เลย น่าคาดหวังจริงๆ ท่าวิ่งของเขาก็ดูดี ไม่ต่างจากนักกีฬาผิวสีเลย สุดยอด ความคิดเห็นท่านต่อมาได้กล่าวว่า เป็นการวิ่งที่ยอดเยี่ยม สถิติของเขาน่าจะไปได้ไกลกว่านี้อีก พูดตามตรง ผมไม่ค่อยชอบวิธีการของคนญี่ปุ่น ที่พึ่งพา ดี เอ็น เอ ของคนผิวสี ที่เป็นพวกนักกีฬาโอนสัญชาติหรือลูกครึ่ง แม้มันจะไม่ใช่เรื่องผิด และผมก็ไม่ได้คัดค้าน แต่ถ้าได้เหรียญทอง หนึ่งร้อย เมตร ผมก็ไม่ค่อยดีใจเท่าไหร่ แต่ถ้าเป็นคนญี่ปุ่นแท้ๆวิ่งได้เหรียญทอง ผมดีใจอย่างเต็มที่ ความคิดเห็นต่อไปกล่าวว่า ภูริพลนี่แหละ คือว่าที่ยูเซนโบลต์แห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า เคยมีภาพจำว่าเขาวิ่งสู้กับยานากิตะได้อย่างสูสี แต่ดูจากการวิ่งในครั้งนี้ อยากให้ยานากิตะและนักกีฬาคนอื่นๆ พยายามไล่ตามเขาให้ทัน ความคิดเห็นท่านต่อมาได้กล่าวว่า เก่งจริงๆ หวังว่านี่จะเป็นการกระตุ้นนักกีฬาญี่ปุ่น ให้คาดหวังกับฤดูกาลหน้า อยากให้ประเทศช่วยสนับสนุนงบประมาณส่งซ้อมเก็บตัว ในช่วงหน้าหนาวที่อากาศอบอุ่น เราต้องลองทำหลายๆอย่างดู ถ้ายังอยากได้เหรียญ ความคิดเห็นต่อไปกล่าวว่า สถิตินี้ทำได้ตอนมีลมช่วย ศูนย์จุดเจ็ด เมตรต่อวินาที แต่ดูจากเวลาการวิ่ง สองร้อย เมตรแล้ว นี่ไม่ใช่การฟลุก แต่เป็นฝีมือของเขาจริงๆ ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า เขาอายุแค่ สิบเก้า เองเหรอ ถ้าโตขึ้นต่อไปโดยที่ไม่บาดเจ็บ อาจจะได้เห็น เก้าจุดแปด วินาที หรือเผลอๆเป็น เก้าจุดเจ็ด วินาทีก็เป็นได้ ความคิดเห็นท่านต่อมาได้กล่าวว่า ถ้าไม่สามารถทำเวลา เก้า วินาทีได้อย่างสม่ำเสมอ ก็ยังสู้ในเวทีโลกไม่ได้ นักกีฬาญี่ปุ่นยังทำได้แค่คนละครั้งสองครั้งเอง นักกีฬาไทยได้ทำ เก้า วินาทีได้อย่างต่อเนื่อง มองเห็นเหรียญเสมอแน่ แค่อยากให้ระวังเรื่องอาการบาดเจ็บ ญี่ปุ่นเองก็ยอมแพ้ไม่ได้ และความคิดเห็นสุดท้ายได้กล่าวว่า เคยเห็นตอนที่แข่งเอเชียนแชมเปี้ยนชิพกับกีฬามหาลัยโลกช่วงหน้าร้อน รู้สึกว่าเป็นนักกีฬาที่ออกสตาร์ทไม่ค่อยดีนัก แต่ช่วงเร่งตอนปลายกับความไหลลื่นนี่สุดยอด ตอนนั้นก็สูสีกับยานากิตะของญี่ปุ่นอยู่แล้ว เลยคิดว่าถ้าปรับปรุงการออกตัวจะพัฒนาได้อีกเยอะ สุดท้ายเขาก็ทำเวลาออกมาได้จริง ปีหน้ามีเอเชียนเกมที่นาโกย่า เขาจะเป็นคู่แข่งที่น่ากลัวสำหรับญี่ปุ่นเลย ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับความคิดเห็นชาวญี่ปุ่น กับการทำสถิติวิ่งร้อยเมตรด้วยเวลา เก้าจุดเก้าสี่ วินาทีของบิวภูริพล สำหรับเพื่อนๆคิดเห็นกันอย่างไร คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับ สุดท้ายนี้ขอให้รับฟังกันเพื่อความบันเทิงนะครับ ขอบคุณที่รับฟัง ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับ โดยการแปลได้ใช้โปรแกรมแปลภาษาอัตโนมัติแล้วนำมาเรียบเรียง หากผิดพลาดประการใดแอดมินก็ขออภัยไว้ณที่นี้ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ